ครับวันนี้ว่าซื้อเกาเหลาไปกินบ้านครับมื้อนี้ครับ ที่ยางตลาดร้านโกเด้งครับ ลูกชิ้นวัวโกเด้งแป๊บพิสดารครับ เป็นพยางตลาดตรงข้ามธนาคารธกสครับนี่
เนาะ
ครับ อันนี้เส้นลูกชิ้นเนี่ยเนาะ
จ้า เรากินเนี่ยอย่างเดียวเนาะ
แม่นครับลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นอันนั่นแหละครับที่ว่านั่นแหละ
โอ้ย เอ็นนะบ่เอ็น
เนี่ย ก็เอาเย็นผสมน้ำก็ได้ครับ
เออเป็นอะไรสิว่าเอาเอ็นให้น้ำอยู่นะ
ครับผมครับ
อ่า
ครับน้ำซุปครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ ตายแล้ว
ครับ <laughs> เอาผัก
อารมณ์สูง
ก็หลายนะครับมักผักหลายผักบุ้งครับ <laughs> เจ้าของร้านนี่บ่ได้มาขายครับ
ของร้านนอนจ้า
โอ้ แม่นบ่
พักผ่อน
โอ้ ร้านนี้เรียกว่าแซ่บขนาดนี้ครับเพราะว่าลูกค้าเขาร้านหลายหลายเลยครับช่วงนี้เด้ครับสงกรานต์ ช่วงวันนี้เด้นี่
คนหลายอย่างในสงกรานต์น่ะ
สงกรานต์เขาหลายบ่
โอ้ยรถมากินว่าสั่นหลายคักประมาณ 10กว่าหม้อเลยนะ 14 15ลูกค้าที่มันลังมาแต่ไส
อืม ครับ นั่นแหละ
หลายโพด
ครับ
แม่นค่ะ
มีหวัดบักอิหยังเขาเอิ้นบักบวบอิหยังอะบักต้นบักกะต้นว่าอิหยังก็
บ่แล้วอันหัวไชเท้าตัวน่ะ
เนี่ย โอ้
อันหัวผักกาดไหม
ครับ เดี๋ยวกระเทียมเจียวครับท่านผู้ชมครับผักขนาดเลย นี่เอา
จ้า เอาน้ำตกนะอ้ายเนาะ
ครับ
จ้า มาถ่ายลง YouTube ข่อยกัน
ครับ
น้ำตกเนาะ
ไอตัวอีหยังอันเขาเอิ้นอิหยังก็เป็นเขาเอิ้นอิหยังอันหนึงเขาเอิ้นเนี่ยเปื่อยบ่
เนื้อเปื่อยแม่นเนื้อเปื่อยอ้าย
อ๋อ อันนี้ผมว่าน้ำตกเด้ครับนี่ครับ
น้ำตกจ้าใส่เลือดจักหน่อยเนาะอ้ายเนาะ
ผม ครับผมปรุงไว้นี่เลยนี่
จ้า
ปรุงอยู่นี่เลย
แซ่บคักได้ร้านนี้
ครับโอ้ยว่าแล้ว
ขอใจถามน้ำเนาะอ้ายเนาะ
อ๋อเอาละ
เอาหัว
มากินนี่เด้อ
เออเดี๋ยวเอาให้จักสามหาสามหัวสี่หัวพุ่นละเดี๋ยว
ครับ
มันอร่อยซะเนาะ แซ่บคักขนาดร้านนี้
มันมาเฮ็ดงานให้เพิ่นบ่
แม่นค่ะลูกจ้างเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้แต่เก่าคนบ้านผมก็มาเฮ็ดงานเด้ อีกคนหนึงไงคนอิหยังเพิ่นออกแล้วมั้งคนบ้านปากทางงี้บ้านผมอ่ะ
อ๋อจักแล้วหนูรู้จักแล้วนะซื้อหยังล่ะเหรอแม่น่ะจะรู้จัก
เออ
แม่น่ะจะรู้จัก
ผมปรุงอยู่นี่นะปรุงอยู่นี่ไหม
เอาปรุงแล้วบ่
ครับ ปรุงกันครับปรุงกัน
จ้าจ้าถือดีเด้อพอนี่น่ะข้าจะถือจะกล่องไปสิ
เออ เออ ได้หลายบ่ได้ครับพริกเผ็ดครับเว้ย มันธรรมดามื้อนั้นผมมาซื้อมันใส่พริกหลายเผ็ดเตือน โอ้มันธรรมดาเลย ใส่ผสมพริกเผาเลยครับเผ็ดเตือนครับ ว่าบอกถั่วดินมาตั้ง เดี๋ยวปรุงถั่วดินเพิ่มกัน เดี๋ยวไปกินบ้านครับ ใส่ถั่วดินร่วมครับ
นะ
เนื้อกับผักครับเอาได้ตามต้องการครับ พริก เผา นี่ครับ
ไออัน
ใบโหระพา ครับถั่วงอก
เป็นแต่แซ่บได้แบบที่นี่
ว่าเหลือไปกินบ้านอยู่ทงหน้าเนาะมาซื้อมันไปเกี่ยวประจำ เที่ยวไปเรื่องน้ำตกเราเฮ็ด นัวดีตัว
เออ ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งไม่แดง
กินได้แค่สองคาบนี่ ถ้าซื้อ ช่วงน้ำมันเช้านี่กินได้ฮอดน้ำมันสวยนะจงไปกินน้ำมันสวยกินบ่หมดเลย
ยังมีหลายรอบอ่ะ
แม่น
60 บาทได้จ้า
60 บาทครับ ครับ
ขอบคุณหลายๆนะไอ้
นี่ครับก๋วยเตี๋ยวธรรมดา50 บาทพิเศษ60เกาเหลา60 บาทครับ ครับเอาซื้อเกาเหลามาแล้วครับ เกาเหลาซื้อมาแล้วได้หลายเลยครับ ผมซื้อมากินเที่ยกินได้แค่สองคาบนะ คาบสองกับคาบเที่ยง กินบ่หมดหรอกครับคาบเช้านี่ ได้หลาย60 บาทได้หลายคุ้มอยู่ครับ นี่เน้นลูกชิ้นเนี่ยโดยตรงเลยเนี่ยครับเนี่ยเอ็นครับพวกเนี่ยงัวลูกชิ้นเนี่ยงัวโดยตรง มันจะล้นถ้วย <laughs> โอ้ได้หลายกันนะ แถมผักมาไปโหระพาครับถั่วงอก ประกันนี้ซื้อข้าวเหนียวมานำพร้อมครับประกัน ซื้อข้าวเหนียวกินครับพร้อม เกาเหลาต้องกินช่วงยามมื้อเช้าครับ มันแซ่บยามมื้อเช้าครับช่วงเวลายามมื้อแลงช่วงดึกๆก็กินแซ่บด้วยครับ นะครับ โอ้ได้หลายขนาดเลยครับอ๋อตัว เต็มถ้วยเลยนะ กินบ่หมดได้เด้อครับช่วงนี้ เราจะจ้องไว้ได้กินอีกช่วงนึงได้กินได้2เวลานี่ครับนี่ นะครับ อ๋อลูกชิ้นเนี่ยเต็มคง สีสันน่ารับประทานจริง ลูกชิ้นเนี่ยครับ มากลับมากินของกัน ยำกินเดียวหอมเลยเว้ย หอมขนาดได้ลูกชิ้น เนี่ยของ ไข่ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งเนี่ย ยำมึงเขา หอมจ่วยๆได้ครับ ช่วงนี้เขาเจ้าเริ่มออกประกาศหาเสียงแล้ว <laughs> เรียกตั้ง คนสมัครพรรคการเมืองบ่ค่อยหลายครับกาฬสินธุ์เฮา กาฬสินธุ์บ้านผมปีนี้ ใส่ซอสมะเขือเทศหลายก็นัวดีนะครับ ตะกี้กินก๋วยเตี๋ยวยามใดกินเกาเหลานี่บ่ค่อยมักอยากใส่ซอส พอมาใส่ลองเบิ่ง กินชินปากแล้วดูว่าสิแซ่บอยู่ล่ะ อยากใส่แต่ซอสมะเขือเทศ ซุมซอสมะเขือเทศครับ อันนี้บ่ได้ปรุงน้ำตาลเลยครับบ่ได้ปรุงน้ำตาลเลย บางคนนี่ว่าซอสหวานนี่ปรุงใส่ซอสมะเขือเทศแทนน้ำตาลเลย คันว่าปรุงใส่หลายๆ มันสินัวครับมันสินัว น้ำมัน สิออกหวานๆอยู่แล้วครับซอสมะเขือเทศ มันได้ร้านเรานี่ ช่วงแล้วสงกรานต์นี่ประมาณวันที่15 16คนมากินหลายครับ ช่วงสิแล้ววันสงกรานต์ คนเขาสิกลับกรุงเทพกรุงไทยก็มาจอดรถ ซื้อกินร้านเราหลายอยู่ ขายดีเลยร้านเราครับ มันอยู่ตรงใกล้ๆธนาคารธกส.ลูกค้าธนาคารธกส.เขาก็มากินร้านเราอยู่ เจ้า <coughs> ยัง ขามคนทางมากินนะครับ ของผม <coughs> บ่ค่อยกินละไอ้ ร้านเสียไฟแดงตลาด ร้านบางร้านนี่เดี๋ยวนี้แซ่บเนี่ย บางร้านก็บ่แซ่บปานใด <laughs> มันมีหลายร้านครับที่นี่เพิ่นยังตลาด คนส่วนมากนั่นเขาจะกินพวก ส้มน้ำตกส่วนหลายมันแซ่บ น้ำตกมันนัวนะครับ แห้งใส่ซอสบักเขือเทศไปแห้งนัวครับเลยน่ะ บักกระตวนเย่ ต้นบักกระต้นหรือบักอย่างเขาบักฟักนี่อย่างวะ <laughs> เย่ตอนบักเย่เลย เดี๋ยวหลาย เดี๋ยวลูกชิ้นครับ แต่ลูกชิ้นเนี่ยง่วงเลย น้ำข้นเลยโอ้สุดยอดเลย เนี่ยก็หลายเลยครับเนี่ยนี่ <coughs> ส้มเนี่ยก็หลาย นี่ครับเนี่ย <coughs> ผมบอกเขาว่าเอาแตะเนี่ยงัว นี่ครับน้ำตกมันเป็นจังซี่แหละ ช่วงนี้อากาศมันเอามันร้อนครับ เปิดพัดลมในเรือนก็เอาอยู่ตอนไปข้างนอกแค่อยู่แต่มันตั้งน้ำกินไว้ในเรือนแท้ คันทิ่มข้ามคืนไว้ สิจ่งไว้ได้กินยามมื้อเช้าก็บ่ได้ มันบูด อากาศมันเอา <coughs> มันร้อน ดีแต่อย่างเดียวคือบ้านผู้ใดมีห้องแอร์มีตู้เย็นไคๆอยู่ <laughs> พอสิทะนุถนอมอาหารได้ดีนะครับคันกินเหลือก็เอาไว้ในตู้เย็นได้ จั่งบ่บูด แต่ว่าของผมนี่ ถิ่มข้ามคืนบ่ได้ คันสมมุติว่า ยามซื้อกับข้าวมากินยามมื้อแลงเนี่ยกินบ่หมดก็เอาไว้กินมื้อเช้าบ่ได้นะอากาศมันเอามันสิบูด ต้องกินให้หมดทีเดียวเลย ไปกินช่วงยามมื้อแลงครับ คนซุมื้อนี้ ก็ติดแต่แอร์หลาย อยู่อากาศเอาๆบ่ไหวก็พากันซื้อแอร์มาติด ใส่นำเรือนนำซาน ว่า มันยังเย็นสบายครับมันเย็นดีกว่าพัดลมในแอร์ มันบ่คือจั่งอั่น พัดลมมัน เปิดในเรือนยังเป็นเอาๆเดะครับ เปิดลมพัดปานใดก็เอาเด้อ เป็นทรงร้อนๆคือเก่า เขาเจ้าเลยหันพามาติดแอร์ส่วนมากคนซุมื้อนี้ ลงทุนไปมันก็คุ้ม ของผมก็ ถ้าผมเกิดมาผมบ่เคยติดแอร์จักเที่ย เรือนผม อยากติดอยู่แต่ว่า บ่มีเงินมาติด <coughs> ซุมื้อนี้แอร์ก็ราคาบ่แพงหรอกครับซุมื้อนี้ สินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามันซุมื้อราคาถูกราคาแพงก็มี หลายยี่ห้อ คนซุมื้อมันหาทางสบายหาทาง เอาตัวรอดเป็นยอดดี <laughs> ซุมื้อนี้ ลำบากก็เลี้ยงเงินกับพ่อปานนั้น หาเงินหาคำ ลำบากครับ หาคนรักใครก็คือกันก็ลำบากคือกัน คนเฮามัน มีหลายแบบครับซุมื้อนี้ จะเป็นปัญหา การอยู่การกินชีวิตหลายแบบแล้วแต่บุญแล้วแต่กรรม <laughs> แล้วแต่บาปแต่กรรมผู้ใด <laughs> คนสร้างบุญหลายส่วนมากสิมีบ่อึดคนฮักคนใคร่ครับ คนที่ชอบก็เยอะ คนบ่ค่อยสร้างบุญบ่สร้างบุญสร้างกุศลใส่ตัวก็ <coughs> บ่สร้างความดีใส่เจ้าของก็ มีแต่คนซังก็ไปสร้างความชั่ว มันเป็นจั่งซี้ คนเฮานั้นเป็นจั่งซี้มาแต่ใด แต่สร้างความดีก็บ่อึดคนมักคนใคร่ ความเผ็ดลงคอไอ้ ครับวันนี้เรากินหมดแล้วอิ่มแล้ว ช่วงไว้กิน ต่อ ถ้าย่ำอยากต่อไป เดี๋ยวหลายครับกินบ่เหมือนเด้อ เดี๋ยวหลายเป็นคนประหยัดตัวพวกเพื่อนผม เดี๋ยว เอาไว้จะกินต่อครับ นี่แหละคุ้มค่าโอ้ หลายขนาดเลยแซ่บๆครับ น้ำตกแซ่บอี ต้องใส่บักถั่วดินเข้าไป มันแห้งนัวออกมันๆย่ำๆกินถั่วดินไปน้ำกับมันนะครับแซ่บอยู่ขอบคุณครับที่รับชมครับเอาไว้แค่นี้ครับ